ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญแล้วก็มาขอพรเปิดโชคเปิดลาภกับท่านปู่องค์ดำนาคราชปู่ฤาษีเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมาเนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่เห็นคลิปณตอนนี้ค่ะ พี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 เจี๊ยบอยากบอกว่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ณวัดป่าธรรมชาติแห่งนี้เนาะค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อที่จะขอพรเปิดโชคเปิดลาภพร้อมๆกันค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องน้ำก็จะไหลตามคลองไปเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องบ่มีหยังให้เนาะค่ะ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้องศีลทานภาวนาชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาอ่าจะไปเจอกันเนาะค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะ วัดเขาสิงโตเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะพญานาคสี่ตระกูลไหว้ทีเดียวจบเนาะค่ะ อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะถ้ำนาคาเนาะค่ะ อยู่วัดเขาสิงโตจะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะค่ะ ไปทำบุญสร้างโบสถ์ไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเนาะค่ะพี่น้อง มีน้อยเฮากะทำน้อยเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาทำบุญเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องรวยหรือว่าอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ตามกำลังค่ะพี่น้อง มีส่ำใดเฮากะเฮ็ดส่ำนั้นเนาะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่าพุทธสาวิกาเนาะค่ะก็สิมีแม่ชีเนาะค่ะ ถือศีลเจริญภาวนาตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ถัดไปก็จะเป็นศาลท่านปู่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะพี่น้องว่าเลขธูปจะได้หยังเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภประจำมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็ไปซื้อเอาตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็แรงศรัทธาแรงหยังก็บ่สู้แรงศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องสามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นศาลท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะ มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเชื่อว่าทุกๆคนที่เห็นคลิปณตอนนี้เป็นพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์นำกันอย่างแน่นอนเนาะค่ะ อาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่ขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจุดธูปเก้าดอกเนาะค่ะ ไหว้ท่านปู่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องไหว้ปู่ฤาษีเสร็จเราก็จะไปสักการะปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้อง นับธูปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไหว้ปู่องค์ดำเราจะไหว้เป็นธูปสิบหกดอกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะขอพรบนบานศาลกล่าวเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่มีศรัทธากับองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ศรัทธาเท่านั้นค่ะพี่น้อง ศรัทธา ศรัทธาเท่านั้นค่ะ ถึงจะเกิดปาฏิหาริย์เนาะค่ะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรไปนำกันค่ะพี่น้อง ขอเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตมื้อนี้เนาะค่ะ สิบหกตุลาขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะมื้อนี้มีหวยแนวทางให้เนาะค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็ไปซื้อเอาเนาะค่ะมื้อแลง สาธุ ขอให้ลูกหลานตลอดจน เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปหน้าตอนนี้ มีโชคมีลาภนะเจ้าค่ะท่านปู่สาธุ สาธุ สาธุ ไหว้ปู่ฤาษีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขอพรเปิดโชคเปิดลาภกับปู่พญานาคราชองค์ดำเนาะค่ะ เดี๋ยวจะจุดธูปเนาะค่ะ ตัวเลขนำโชคนำลาภให้พี่น้องเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆแป๊บนึงเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะ หากพี่น้องมีโชคมีลาภกับท่านปู่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ วัดป่าธรรมชาติเนาะค่ะ มาทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐาน ขอตัวเลข ขอโชค ขอลาภกับท่านปู่พร้อมๆกันเนาะค่ะ สถานที่เงียบสงบแล้วก็ร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิคุ้นเคยแล้วก็คุ้นหูคุ้นตากันดีเนาะค่ะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะ ณ ต้นโพธิ์แห่งนี้เนาะค่ะ ณ อาสมท่านปู่ฤาษี ณ วังเวียงของปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ วันที่ สิบหก ตุลาเนาะค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภทำบุญสร้างบารมีร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรม สาธุบุญกุศลใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดด้วยดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำบุญทำทานเจริญภาวนาลูกหลาน ขออนุโมทนาสาธุให้ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชตลอดจนองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยรักสมรักษาณหุบเขาแห่งนี้ณป่าแห่งนี้ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภขอให้เลขที่ลูกจุดออกมาเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปลูกณตอนนี้ เปิดโชคเปิดลาภมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันกับลูกนะเจ้าค่ะท่านปู่สาธุสาธุ เดี๋ยวเราจะไปจุดเลขธูปกันเนาะค่ะพี่น้องวิทย์หนี้วิสินเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้วิทย์หนี้วิสินร่ำรวยเนาะค่ะงวดที่แล้วท่านปู่ให้หนึ่งสองหกเนาะค่ะก็มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าแต่ว่างวดเมื่อกี้เนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาเจี๊ยบบ่ได้มาจุดเนาะค่ะ แต่งวดนี้เจี๊ยบจะจุดให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใกล้ๆมือหวยออกเจี๊ยบจะมาให้ตัวเลขนำโชคนำลาภแน่นอนค่ะ เลขทำหน้าค่าเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วหกห้าจะให้แน่นอนค่ะ งวดนี้เจี๊ยบจะให้แน่นอนค่ะ เลขทำหน้าค่าเนาะค่ะ วัดเขาสิงโตเจี๊ยบให้แน่นอนค่ะงวดนี้ค่ะพี่น้องมีโชคมีลาภอย่าลืมเด้อค่ะทำบุญทำทานเนาะค่ะ พี่น้องร่วมกันวัดเขาสิงโตเพิ่นกำลังสร้างโบสถ์เนาะค่ะ พี่น้องกำลังสร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันวัดเขาสิงโตเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดว่างก็ไปเจอกันได้เนาะค่ะสระแก้วอรัญญประเทศเนาะค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเลขธูปเนาะค่ะนำโชคนำลาภเนาะค่ะ พี่น้อง มีโชคมีลาภเดี๋ยวเราก็กลับมาทำบุญเนาะค่ะ กับวัดป่าธรรมชาติรวมกันค่ะศรัทธาเท่านั้นพี่น้องศรัทธาเท่านั้นมันจังสิเกิดปาฏิหาริย์แรงอิหยังกะบ่สู้แรงศรัทธาเนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาเด็ดใบโพธิ์มา ลองก้นธูปแป๊บนึงนะคะ บ่เด็ดกะเก็บเอาก็ได้ อันนี้จะเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะของมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องตลอดจนวันที่สิบหกตุลาเนาะค่ะ ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าท่านปู่ก็ให้เขามา งวดสองงวดแล้วเนาะค่ะแต่ว่างวดเมื่อกี้เจี๊ยบบ่ได้มาจุดเนาะค่ะงวดนี้จะเป็นงวดที่ สองที่สามเนาะค่ะที่เจี๊ยบมาขอโชคลาภเอาใบโพธิ์ห้องกลก่อน ห้องกลธูปแหม ใจเย็นๆรอแป๊บนึงเนาะค่ะเลขธูป อย่าลืมเด้อค่ะมีโชคมีลาภเดี๋ยวกลับมาทำบุญร่วมกันค่ะ รอเลขธูปแป๊บนึงเนาะค่ะตัวแรกก็น่าจะเป็นเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้ก็จะพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วอ่า ก็เจี๊ยบก็บ่ได้ลงเนาะค่ะเลขถ้ำนาคาเนาะค่ะหกหาเนาะค่ะ ในอ่าช่องทางบางช่องทางเนาะค่ะแต่ก็ลงในอีกช่องทางหนึ่งหาอยู่เนาะค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะตัวแรกเป็นเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ ขอให้ลูกหลานตลอดจน เอฟ ซี มีโชคมีลาภเด้อปู่ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สิน งวดประจำวันที่สิบหกตุลานี่ เปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่เดี๋ยวลูกจะกลับมาสร้างมาทำ กลับมาหาอย่างแน่นอนท่านปู่เจ้าค่ะสาธุสาธุ อันนั้นก็จะเป็นองค์ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องลองแพนกล้องให้เพิ่นเบิ่งกันนะ จะเป็นอาสมเป็นศาลท่านปู่เนาะค่ะ ท่านปู่ชีวกโกมารพัฒน์เนาะค่ะแล้วก็ปู่ฤาษีเนาะค่ะ แล้วก็จะมีสถานที่ก็จะมีคาถาให้พี่น้องไว้บูชาเนาะค่ะพี่น้อง บูชาท่านปู่ฤาษี ร้อยแปดเนาะค่ะคาถาร้อยแปดภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะบูชาแล้วก็คาถาบูชาท่าน ปู่เนาะค่ะชีวกโกมารพัฒน์เนาะค่ะบรมครูเนาะค่ะครูทางการแพทย์สมุนไพรเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่ชีวกศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะพี่น้องผู้ใดที่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเนาะค่ะก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านปู่ได้เนาะค่ะเน้นเรื่องสุขภาพร่างกายเนาะค่ะปู่ชีวกแล้วก็หน้าที่การงานเนาะค่ะพี่น้อง ที่ยังที่ติดขัดก็สามารถมาขอพรกับท่านปู่ได้เนาะค่ะ อาสมท่านปู่ศาลท่านปู่ก็จะตั้งอยู่อ่ะ ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ต้นโพธิ์ก็จะมีองค์เทพความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง ต้นโพธิ์มักจะมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักสมรักษาอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงค่ะ สถานที่ใดที่มีองค์เทพเทวาแม่นางไม้แม่นางตะเคียนรักสมรักษาก็จะศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศรอบๆศาลเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ข้างหลังก็จะเป็นเนาะค่ะ น้ำเนาะค่ะทางน้ำไหลเนาะค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะกะอุดมสมบูรณ์แน่เนาะค่ะพี่น้อง ต้นไม้ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆศาลเนาะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมอาสมท่านปู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพุทธสาวิกาเนาะค่ะกับแม่แม่ชีเนาะค่ะ ญาติธรรมเพิ่นมาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามศาลท่านปู่ฤาษีตรงข้ามองค์ปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะ พี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะย้ำอีกรอบเนาะค่ะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ พี่น้องเจอกันได้เนาะค่ะ เอฟ ซี จังหวัดสระแก้วสระแก้วเนาะค่ะอรัญญประเทศแล้วก็อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวจะพาแวะสักการะปู่เพชรภัทรรัตน์แล้วก็แม่ย่าอัญญารินเนาะค่ะ วัดว่าเอนเนาะค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาลงสาอโนดานเนาะค่ะ พี่น้องมื้อใดว่างๆเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปให้ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาเนาะค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นเจ็ดตัวที่สองก็จะเป็น หกเนาะค่ะให้เร็วแน่เนาะค่ะงวดที่แล้วบ่ได้จุดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้จุดให้แล้วเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ อ่ามีโชคมีลาภหนึ่งสองหกงวด งวดถัดงวดนี้ไปเนาะค่ะพี่น้องเว้าติดเว้าขัดแน่เนาะค่ะพี่น้องก็งวดนั้นล่ะ เพราะว่าจะจุดงวดเว้นงวดเนาะค่ะอยู่ศาลท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องจะจุดงวดเว้นงวดเนาะค่ะสำหรับรัฐบาล แล้วก็มื้อแลงมีเลขหยังที่พี่น้องมักก็สามารถไปซื้อได้เนาะค่ะมื้อแลงมีเลขหยังที่มักแหน่ เดี๋ยวรอเลขธูปแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆค่ะใจเย็นๆค่ะ สำหรับ เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะถามมาว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิจุดธูปแม่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิถูกหวยเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่มีเคล็ดลับอิหยังให้ดอกพี่น้องคำเดียวสั้นๆค่ะ บุญ บุญคำเดียวค่ะ พี่น้องสะสมบุญไว้หลายๆเนาะค่ะอันนั้นก็จะเป็นเลขธูปเนาะค่ะ เจ็ดหกเนาะค่ะตัวสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีเนาะค่ะมักหยังเลขหยังมื้อแลงกะไปซื้อเอาเนาะค่ะ พี่น้องจะไปเที่ยวประเทศใดหรือว่าสิไปตำลาวตำไทยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะเจี๊ยบจะพาพี่น้องเนาะค่ะ เดินทางไป ระยองเนาะค่ะ ไปวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทำบุญแถวระยองเนาะค่ะ แล้วก็ไปสักการะปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ พี่น้องอยู่วัดวังลี่เนาะค่ะ พี่น้องเคยพาพี่พาน้องไปสัมผัสเบิ่งแล้วเนาะค่ะ องค์ท่านปู่มากด้วยบารมีเนาะค่ะ พี่น้องงวดที่แล้วกะให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ ผู้ใดไปตำลาวตำหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเจอกันเนาะค่ะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราวัดวังลี่เนาะค่ะ ออกเบิดแล้วบ่พี่น้องเลขธูปเมตตาต่อกันค่ะพี่น้องคนเฮาถ้าบ่มีหยังให้กันกะอนุโมทนาสาธุให้กันกะยังดีเนาะค่ะพี่น้องฮักกันแพงกันไว้เด้อพี่น้องคนเฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้เนาะพี่น้องมันมีบุญแล้วคือที่สุดแล้วเจี๊ยบก็เอาอันใบโพธิ์ห้องเนาะค่ะใต้ฐานน่ะก้นธูปเนาะค่ะเพราะว่าพื้นมันก็แฉะเนาะค่ะดินมันก็แฉะแน่มักหยังก็ซื้อเอาเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะค่ะโดยเฉพาะลอตเตอรี่รัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องสนับสนุนรัฐบาลเนาะค่ะใต้ดงใต้ดินกะก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้องแต่หลักๆเฮาจะสนับสนุนรัฐบาลเนาะค่ะเจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะมีเก้าก็ต้องมีหกมีหกก็ต้องมีเก้าเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเป็นถังแตกเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อหกเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะเพียงแค่ว่ามันกลับหัวกลับหางเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเจี๊ยบมักเจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลแต่ว่ามันบ่มาเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่เนาะค่ะลองตามเบิ่งเพราะว่ามันก็ตรงกับเลขท่านปู่เนาะค่ะหวยก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องจะซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะบุญใดที่เฮ็ดมากกะน้อมแล้วก็อนุโมทนาสาธุให้พี่น้อง เอฟ ซี กัลยาณมิตรพี่น้องสายธรรมทุกๆท่านค่ะมันเหมือนมันจะเป็นอ่าหกตัวเดียวกันหรือเปล่าภาวนาเนาะค่ะขอให้มาโตซ้ำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันจะได้บ่ต้องกลับหลายเนาะค่ะถ้าเจ็ดหกหกเราก็ซื้อแต่เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องซื้อหลายแต่คันตัวที่สามมันออกไปอันอื่นเราก็สิได้เพิ่มตัวเลขมาอีกเนาะค่ะพี่น้องแต่เก้ากับหกอะพอแห้งแล้วเนาะค่ะขอให้มาเด้อปู่ขอให้มาขอให้มา เจี๊ยบว่ามันน่าสิเป็นเก้าบ่จักเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะพี่น้อง เก้าหั่นล่ะพี่น้องน่าจะเป็นเจ็ดหกเก้าเนาะค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง จักใบสองใบเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภอย่าลืมเด้อค่ะ เดี๋ยวมาทำบุญร่วมกันเนาะค่ะ ผู้ใดว่างก็มา น่าจะเป็นเจ็ดหกเก้าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวซูมเบิ่งก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ออกบ่ทันเบิดปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นเป็นเลขเก้าแล้วล่ะ ซูมเบิ่งไกลๆให้เพิ่นเบิ่ง เจ็ดหกเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อง่ายอยู่ดอกพี่น้อง ประจำวันที่สิบหกตุลาเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อง่ายอยู่เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อแลงมีเลขมักเลขหยังหรือจะไปซื้อหวยหยังกะลองซื้อเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้แค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะ เก้าค่ะพี่น้อง เจ็ดหกเก้าเก้าหกเจ็ดเจ็ดหกเก้าเก้าหกเจ็ดเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ไปซื้อเบิ่งค่ะ ซื้อง่ายอยู่ดอกพี่น้องมันมาเทิงหกเทิงเก้าก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ติดตามคลิปเจี๊ยบณตอนนี้เนาะค่ะ พี่น้องมีโชคมีลาภเป็นหนี้อยู่ก็ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สินเนาะค่ะ พี่น้องบุญใดที่เฮ็ดมากก็ขออนุโมทนาสาธุให้ถ่ายคลิปอีกครั้งเนาะค่ะ พี่น้องชีวิตคนเฮาต้องสู้ค่ะ อีกหนึ่งกำลังใจเนาะค่ะ พี่น้องขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปณตอนนี้ค่ะ พี่น้องสู้ๆเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ